บอมแบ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 ม
อ้าวไก่วะ ไก่วะ ไก่วะ เอ๊ะ ไก่วะ โอ้ แบมก็แบม แบมก็แบม จะดู แบมหรือไม่แบมเอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ แต่แบมหรือไม่แบมเนี่ย โอ้ปากปากโอ้เอื้อนเถอะโอ้ แบมเปล่า อะติงน้อยน้อยน้อยก็หน่อยติงน้อยน้อยน้อย จับปูดำจับปูดำจะย้ำปูดำ อ่ะแหม่มก็แหม่มอ่ะ ไม่เอาเว้ย เอาเว้ย งอนแล้วเว้ย งอนแล้วเว้ยไม่กินด้วย
แค่รถก็เต็มแค่รถถังก็เต็มรถแล้ว
เมื่อกี้เข้ามาไงก็รถเราก็รถเขามันก็เท่ากันใช่ไหม